ขณะนี้กำลังเกิดกระแสกังวลเป็นอย่างมากนะคะถึงศักยภาพของสายการบินแห่งชาติของประเทศไทย หรือการบินไทยนะคะหลังจากที่มีข่าวว่านักบินลาออกพร้อมๆกันถึง สองร้อย คน เมื่อวานนี้ผู้บริหารของการบินไทยปฏิเสธแล้วนะคะว่าเป็นการลาออกอย่างสะสมต่อเนื่องตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาถ้านับเฉพาะปีนี้ลาออกจริงๆก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัญหาใหญ่ที่การบินไทยขณะนี้ต้องเผชิญก็คือเรื่องขาดทุนตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท รวมถึงแผนฟื้นฟูที่จะเกิดขึ้นนะคะเพื่อประคองสถานะของสายการบินแห่งชาติ บางส่วนของการแถลงเมื่อวานนี้รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยย้ำนะคะว่าแผนฟื้นฟูจะต้องเกิดขึ้นและจะต้องรอให้ซุปเปอร์บอร์ดอนุมัติด้วยค่ะ
จุดไหนที่จะเป็น รูปธรรมนะครับ ที่สามารถจะแก้ไขได้เลยก็ให้รีบดำเนินการนะครับ แล้วท่านก็จะจัดตั้ง อนุกรรมการที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับ อนุกรรมการเพื่อฟื้นฟูเนี่ยครับ เพื่อมาแก้ไขมี transformer transformation ของการบินไทยเนี่ยนะครับ ให้กลับมาเป็นที่หนึ่ง นะครับ ก็ที่ผมได้กล่าวเรียนไปแล้วนะครับ ก็สาม สามคณะด้วยกันจาก กรรมการของกรรมการบอร์ดของการบินไทยเอง คณะผู้บริหารการบินไทย แล้วก็ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากซูเปอร์บอร์ดนะครับ บางท่านจะเข้ามาอยู่ในส่วนของอนุกรรมการชุดนี้นะครับ เพื่อพัฒนาแผนแล้วก็ดำเนินการให้แผนการฟื้นฟูเป็นรูปธรรมขึ้นครับ
และถ้าเอ่ยถึงสถานภาพของนักบินการบินไทยขณะนี้ก็คงจะไม่มีใครตอบคำถามได้ดีไปกว่านายกสมาคมนักบินไทยกัปตันสนองมิ่งเจริญนะคะซึ่งจะต้องดูแลนักบินของสายการบินการบินไทยโดยรวมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนสำหรับข่าวลือที่เกิดขึ้นเป็นจริงอย่างไรและขณะนี้สถานภาพโดยรวมของนักบินการบินไทยศักยภาพมากน้อยแค่ไหนท่ามกลางข่าวลือว่านักบินกำลังทยอยกันลาออกคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาสอบถามตรงๆจากกัปตันสนองค่ะ
ในนามที่ผมทำงาน สมาคมนักบินไทยนะฮะแล้วก็ได้ให้ทางกรรมการเนี่ยเขาไปหาข้อมูล ว่า มีความเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดการย้ายนักบินสองร้อยคนเนี่ยจากสายการบินหนึ่งไปยังสายการบินหนึ่งเนี่ย ในในการปฏิบัติเนี่ยทำได้ยากมากนะครับ
เพราะอะไรคะ
คือนักบินเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนงานเนี่ย ย้ายไปจะต้องมีการไปทำการฝึกใหม่
ค่ะ
นะครับนักบินหนึ่งคนเนี่ยถ้าย้ายเนี่ยต้องใช้เวลาการฝึกประมาณ สามถึงหก เดือน ทั้งในการเรียนภาคทฤษฎีการ ต้องไปเข้าเครื่องฝึกบินจำลอง นะครับรวมถึงมีการอบรมของสายการบินใหม่กฎระเบียบต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่จะให้นักเรียนไปเข้าโรงเรียนสองร้อยคนเนี่ย ยังไม่เคยมีประวัติศาสตร์ที่ที่เขาทำได้นะฮะเพราะว่าจำนวนครูของแต่สายการบินค่อนข้างมีจำกัด
ในสายตาของของคนที่เป็นคนนอกอย่างดิฉันเองนะคะถ้ามองว่า
ครับ
ท่ามกลางข่าวที่บอกว่า ธุรกิจของการบินไทยนะคะอาจจะ มีปัญหา ในระดับหนึ่งช่วงนี้นะคะ ในขณะเดียวกันสายการบินอื่นๆในธุรกิจการบินขณะนี้ก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูง
ครับ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อคนที่เป็นนักบินอาจจะตัดสินใจ ย้ายค่ายเป็นไปได้ไหมคะ
อันนี้เป็นธรรมดาครับเมื่อมีความต้องการนักบินสูงเนี่ย อัตราค่าจ้างหรือสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับขึ้น นะครับทีนี้การบินไทยเนี่ยเราไม่ได้ปรับขึ้นตรงส่วนนี้มาพอสมควรนะฮะในในขณะที่ ในบริษัทอื่นๆเนี่ยซึ่งเขามีความคล่องตัวในการทำเรื่องพวกนี้มากกว่านะครับเขาสั่งเครื่องบินเนี่ยอาจใช้เวลาสักปีหนึ่งเขาก็ต้องการนักบินละ
ค่ะ
ต้องการนักบินเนี่ยถ้าเขาจะรอกัปตันเนี่ยเขาต้องฝึกสิบปี
ค่ะ
ในในทางธุรกิจเนี่ยเขารอไม่ได้นะครับสิบปี
ตรงนี้เลยทำให้หลายๆฝ่ายเป็นห่วงเพราะว่าการบินไทยเนี่ยก็มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญที่มีคุณภาพเนี่ยอยู่มากใน
ครับ
ช่วงห่วงเวลาที่มีการแข่งขันสูงขนาดนี้เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่คนที่เป็นนักบินเนี่ยอาจจะอยากที่จะย้ายไปเพื่อเรื่องของหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของผลตอบแทนสองคือเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพนะคะที่ไม่ต้องรอการเลื่อนขั้น
ครับ
นานในระดับเป็นสิบสิบปี
ประเด็นที่หนึ่งคือ การบินไทยเนี่ยอายุงานของนักบินในบริษัทเนี่ยจำกัดด้วยความเป็นรัฐวิสาหกิจ คือเราจ้างนักบินได้ถึงแค่หกสิบปีก็เกษียณราชการ
ค่ะ
ขณะที่ นักบินจริงๆแล้วเนี่ยใบอนุญาตเขาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยในสากลเขาบินได้ถึงหกสิบห้าปี เพราะฉะนั้นบางท่านก็จะอาจจะต้องมาตกงานตอนหกสิบ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้รับข้อเสนอเมื่อช่วงที่เขาอายุสักห้าสิบเนี่ยมีข้อเสนอที่เข้ามาแล้วก็เขาต้องทำงานต่อไปได้อีกสัก สิบห้าปีแต่ที่อยู่การบินไทยเขาทำได้แค่สิบปีอันนี้ก็เป็นข้อที่เขาเอามาพิจารณา บางทีอาจจะไม่ได้รายได้มากกว่าเขาก็ยินดีที่จะไปเนื่องจากเขามีความ มองไปถึงอนาคตว่าเขาต้องมีงานต่อไปอีกห้าปี
ค่ะ
นะฮะส่วนนี้นะฮะ ในส่วนของ นักบินผู้ช่วย จะเป็นกัปตันเนี่ย ในทั่วทั่วไปของการบินไทยเราใช้เวลาประมาณสักสิบปีนะครับ
ค่ะ
ก็ คนที่ออกเนี่ยเอาผมนิดนึงว่านักบินผู้ช่วยจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นกัปตันแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นกัปตันโดย ไม่มีความผูกพันกับการบินไทยนะฮะการบินไทยเนี่ยมีสัญญา ซึ่งให้เขาเซ็นไว้เนี่ยเขาถ้าเขาเป็นกัปตันที่การบินไทยเขาจะต้อง ทำงานในการบินไทยอีกแปดปีมีหนี้ที่ต้องชดใช้ถ้าออกก่อนเนี่ยประมาณสิบสองล้าน
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเทรนกัปตันกับการบินไทยเนี่ยเขาก็ต้องมองว่า เอ่อทำให้เขาต้องติดแล้วก็ผูกพันอยู่กับสัญญาตัวนี้เพราะฉะนั้นอยากให้มองในมุมของนักบินด้วยว่าบางทีที่อื่นเขาไม่มีข้อผูกพันแบบเนี้ยเขาก็อยากจะไปมากกว่า
แต่ถ้าใครทำมาหลายปีจำนวนเงินที่จะต้องเอ่อชดเชยให้กับทางบริษัทก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่ก็อาจจะคุ้มถ้าจะตัดสินใจย้ายไปก็ก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ครับใช่ครับแล้วเขาเขาก็ไม่ต้องไปเซ็นสัญญาใหม่ที่เป็นหนี้มากขนาดนี้
ดิฉันมองอย่างนี้ได้ไหมคะว่า ท่ามกลางการแข่งขันธุรกิจการบินตอนนี้คนที่เป็นนักบินเป็นผู้ช่วยนักบินเป็นแอร์โฮสเตสก็แล้วแต่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
น่าจะเป็นในในเชิงบวกคือน่าจะ
ใช่ใช่
เป็นผลดีกับคนที่ทำอาชีพนี้แต่อาจจะไม่เป็นผลดีกับ
ฮะ ครับ
ธุรกิจของการบินไทยสักเท่าไหร่ดิฉันมองอย่างนั้นได้หรือเปล่าคะ
ก็ผมอยากให้มองโอกาสในวิกฤตอันนี้นะฮะ การบินไทยเนี่ย เราทำงานลักษณะเดิมๆมาหลายปี เมื่อมันเหมือนเราเป็นนักวิ่งเราเป็นแชมป์มาตลอดวันหนึ่งเรามีคนที่วิ่งเร็ว มาอยู่ข้างๆหรือต้องลงแข่งพร้อมกันเนี่ยเราก็อาจจะต้องถึงเวลาที่เราต้องปรับตัว นะครับเพราะจริงๆแล้วผมอยากให้ให้มีการแข่งขันแบบที่ เรียกว่าไม่มีแต้มต่อหรือว่ามีความเสรีในการแข่งขัน
หลายๆคนอาจจะอยากทราบว่าทุกวันนี้เนี่ยรายได้ของพนักงานการบินไทยจริงๆเนี่ยลดน้อยลง มากน้อยขนาดไหนผลตอบแทนคือเงินเดือนก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ารายได้พิเศษอื่นๆทุกคนคนภายนอกอาจจะมองว่ามีรายได้พิเศษค่อนข้างเยอะมีสวัสดิการมีสิทธิพิเศษอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะทุกวันนี้อะไรเหล่านี้ค่ะมันลดน้อยลงไปมากไหมคะ
ครับ ครับ ตอนนี้การบินไทยไม่ได้ไม่ได้ตัดเงินเดือนพนักงานแต่ความสุขสบายในการทำงานหรืออะไรบางอย่างเนี่ย ผมเข้าใจว่าก็ต้องลดน้อยลงเพราะว่าเอ่อเราอยากให้องค์กรนี้ไปได้นะครับพนักงานหลายๆส่วนก็มีความยินดีที่จะร่วมมือกับบริษัทนะฮะครับ
วันนี้ขอบคุณกัปตันนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
สถานภาพทางการเงินรวมถึงค่าตอบแทนต่างๆของทั้งพนักงานทั้งผู้บริหารของการบินไทยก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะที่จะต้องอยู่ในแผนฟื้นฟูด้วยซึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ระบุว่าจะต้องเร่งทำแผนฟื้นฟูการบินไทยโดยเร็วนะคะโดยระบุว่าจะต้องตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาพยายามร่างร่างแผนฟื้นฟูให้แล้วเสร็จประมาณปลายเดือนกันยายนหรือว่าช่วงเดือนตุลาคมและจะต้อง ทำให้เป็นผลได้ในทางปฏิบัติภายในเวลาหนึ่งปีนะคะเพื่อที่จะกอบกู้สถานภาพของการบินไทยค่ะแผนฟื้นฟูที่เมื่อวานนะคะระบุโดยรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยในช่วงแถลงข่าวนะคะก็ระบุว่าแผนฟื้นฟูจะต้องรวมไปถึงการเร่งเสริมสภาพคล่องของการบินไทยที่ขณะนี้จะต้องหาเงินผ่านกระทรวงการคลังให้ได้ สองหมื่น ล้านบาทรวมถึงการเช่าเครื่องบิน Dreamliner นะคะซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอย่างมากตรงนั้นก็อาจจะต้องเจรจากับทางผู้ให้เช่าเพื่อที่จะลดงบประมาณลงที่จะต้องรับมอบกัน สี่ ลำในปีนี้ค่ะ อีกหนึ่งแนวทางก็คืออาจจะต้องกู้เงินจากธนาคารออมสินเพิ่ม ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ล้านบาทและจะต้องมีการเสริมสภาพคล่องในรูปแบบต่างๆนะคะเพื่อที่จะเพิ่มสถานะทางการเงินของการบินไทยค่ะปัญหาใหญ่ขณะนี้ก็คือการบินไทยตั้งแต่ต้นปีขาดทุนถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะและถ้าไม่ทำตามแผนฟื้นฟูปีนี้ก็อาจจะขาดทุน สองหมื่น ล้านบาทเรื่องของสภาพคล่องเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากนะคะสำหรับแผนฟื้นฟูสถานะของการบินไทยโดยรวมค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ในช่วงคิดยกกำลังสองดิฉันได้คุยกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานของ ที ดี อาร์ ไอ นะคะระบุว่าที่จริงแล้วจุดแข็งของการบินไทยมีมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการบริการที่เป็นหัวใจสำคัญดึงดูดลูกค้าประเทศไทยเองก็อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ในเชิงภูมิศาสตร์ที่ดีนะคะทำให้หลายๆคนตัดสินใจที่จะใช้บริการของการบินไทยแต่อีกด้านหนึ่งจุดอ่อนก็มีมากมายเช่นกันโดยเฉพาะในระดับนโยบายค่ะ ไหนคะ
ที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับก็คือบอร์ดแล้วก็ฝ่ายบริหารนะครับมาจากฝ่ายการเมือง เพราะฉะนั้นการตัดสินใจไม่ได้เป็นไปตามธุรกิจจริงๆ แต่เป็นไปตามการเมืองหลายเรื่องนะครับ ความเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับก็ทำให้มีกฎระเบียบรัดตัวหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับจะซื้อเครื่องบินสักลำหนึ่งเนี่ยต้องขออนุมัติคณะรัฐมนตรีทำให้การตัดสินใจทางธุรกิจนั้นเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ จะทำงบประมาณของบริษัทนะครับก็ต้องผ่านสภาพัฒน์ จะร่วมทุนกับเอกชนก็ต้องทำตามกฎหมายร่วมทุน ซึ่งออกแบบมาเพื่อไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันแต่ว่าสำหรับบริษัทที่ต้องการความคล่องตัว ก็จะเป็นปัญหาที่ใช้เวลาเยอะมากนะครับทำให้พูดง่ายๆครับคือไม่ทันกินนะครับและที่สำคัญก็ถูกกอบโกยผลประโยชน์นะครับจากฝ่ายต่างๆ เช่นข้าราชการเองนะครับนักการเมืองนะครับใช้อภิสิทธิ์นะครับในการไปอัปเกรดที่นั่ง ซื้อตั๋วไม่ได้ซื้อตั๋วชั้นหนึ่งไม่ได้ซื้อตั๋วชั้นธุรกิจ ก็ไปขออัปเกรดตัวเองทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลำบากใจกัน เอาผู้ติดตามไปเข้าห้องพัก วี ไอ พี นะครับทั้งที่ไม่ได้มีสิทธิ์ใช้ เอากระเป๋าน้ำหนักเกินเข้าไป อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับ อันนี้แหละครับทำให้เป็นจุดอ่อนที่ทำให้การบินไทยผลประกอบการไม่ค่อยดีครับ
ค่ะนอกจากปัจจัยที่อาจารย์พูดแล้วเรื่องของระดับผู้บริหารระดับสูงนี่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ครับถ้ามาดูนะครับว่าใครเป็นบอร์ดหรือกรรมการการบินไทยนะครับ เราก็จะพบว่าการบินไทยมีกรรมการทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ในจำนวนนี้มี สี่ คนเท่านั้นนะครับที่มีพื้นฐานจากด้านธุรกิจจริงๆ คือเป็นนักธุรกิจและจะเข้าใจว่าบริษัทที่ต้องแข่งขันในระดับโลกนะครับต้องการอะไร อีก สิบเอ็ด คนที่เหลือนะครับเป็นข้าราชการ เป็นอดีตข้าราชการ เป็นทหารอากาศบ้าง เป็นตำรวจนะครับ ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามนะครับ อย่างเช่น เอาตำรวจเข้ามาเป็นกรรมการการบินไทยเพื่ออะไรกัน ตำรวจนั้นจะช่วยให้การบินไทยตัดสินใจทางธุรกิจดีขึ้นได้ยังไง อันนี้เป็นประเด็นปัญหาที่ผมคิดว่ากระบวนการการคัดเลือกของบอร์ดการบินไทยนั้น น่าจะยังเป็นปัญหามากๆครับ
มีโมเดลหรือว่ารูปแบบของต่างประเทศที่เราจะเรียนรู้ได้ไหมคะว่าการจัดผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมีสัดส่วนยังไงบ้าง
คุณณัฐาครับมีตัวอย่างดีๆเลยใกล้ๆบ้านเราก็คือสิงคโปร์ Airline ซึ่งเป็นสายการบินที่ถือว่าเป็นสายการบินระดับ ห้า ดาวนะครับมีกรรมการน้อยกว่าเรา เรามี สิบห้า คน สิงคโปร์ Airline มีแค่ สิบ คน แต่ว่าใน สิบ คนนั้นทั้ง สิบ คนนะครับไม่เป็นนักธุรกิจก็เป็นนักวิชาชีพที่ใช้ประโยชน์ในทางการทำธุรกิจได้ดี ไม่ว่าจะเป็นนักการเงินนักบัญชีนักกฎหมายนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้บางคนนะครับเป็นนักธุรกิจระหว่างประเทศด้วย ไม่ได้เป็นคนสิงคโปร์ด้วยซ้ำแต่เขาเลือกเอาคนที่มีฝีมือนะครับเป็นมืออาชีพจริงๆ จากทุกที่ในโลกนะครับเลือกสรรมาเพื่อให้มากำกับดูแลมาบริหารองค์กร
นอกจากสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่เป็นต้นแบบฉายภาพมุมหนึ่งของสายการบินในหลาย ๆ ประเทศใน Asean นะคะ ขณะนี้ที่กำลังน่าเป็นห่วงอย่างมากก็คือสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ค่ะหลังจากที่เกิดโศกนาฏกรรมสองครั้งในเวลาไม่ห่างกันกำลังเกิดปัญหาทั้งเรื่องของขาดทุนต่อเนื่องติดต่อกัน ห้า ปีนะคะรวมถึงพนักงานที่เร่งลาออกกันเกือบ สองร้อย คนแล้วค่ะเหตุเกิดตั้งแต่วันที่เมื่อประมาณเดือนมีนาคมนะคะ แปด มีนาคมหลังจากข่าวการสูญหายไปของเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ มีลูกเรือหายไปและผู้โดยสารหายไป สองร้อย กว่าคนนะคะจากนั้น สิบเจ็ด กรกฎาคม เอ็ม เอช สิบเจ็ด ที่ถูกยิงและตกเหนือน่านฟ้าที่ประเทศยูเครน สองเหตุการณ์ที่เกิดในเวลาไล่ๆกันก็ทำให้เกิดความสะพรึงกลัวนะคะความมั่นอกมั่นใจของผู้โดยสารก็ดูเหมือนจะลดฮวบฮาบลงทันทีค่ะมีรายงานว่าขณะนี้พนักงาน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนยื่นใบลาออกนะคะเพื่อที่จะออกจากความเป็นพนักงานของมาเลเซียแอร์ไลน์เหตุผลสำคัญระบุว่าครอบครัวกดดันเพราะฉะนั้นก็จะต้องลาออกจากความเป็นพนักงานรวมถึงความห่วงใยเรื่องความปลอดภัยของสายการบินนะคะถึงกับมีคำพูดของผู้บริหารที่วิเคราะห์จากข้อมูลที่สหภาพของมาเลเซียแอร์ไลน์ให้ระบุว่าขณะนี้ลูกเรือจำนวนมากกลัวที่จะให้บริการบนท้องฟ้ากลัวที่จะขึ้นบินค่ะ ทำให้ปัญหาขณะนี้ก็คือสถานะทางการเงินของมาเลเซียแอร์ไลน์ย่ำแย่นะคะ ที่จริงไม่ได้ขาดทุนปีนี้นะคะสามปีที่ผ่านมาขาดทุนมาตลอดค่ะถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนที่จะเกิดกรณี เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ และ เอ็ม เอช สิบเจ็ด นะคะปีนี้ไตรมาสแรกไตรมาสเดียวขาดทุน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นผลกระทบโดยตรงจากเครื่องบินที่หายไป แต่โดยรวมขาดทุน ห้า ปีติดต่อกันแล้วค่ะสำหรับมาเลเซียแอร์ไลน์ แผนการปรับโครงสร้างก็เป็นหนึ่งในแนวทางของสายการบินนะคะขณะนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ของมาเลเซียแอร์ไลน์ก็คือรัฐบาลมาเลเซียผ่านกองทุนคาซาน่าเนชั่นแนลนะคะที่เตรียมจะเข้าไปถือหุ้นในมาเลเซียแอร์ไลน์เพิ่มเติมจากปัจจุบันนี้ที่ถืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เตรียมที่จะไปช้อนซื้อหุ้นเพิ่มนะคะและเตรียมที่จะถอนตัวจาก จากตลาดหุ้นมาเลเซียด้วยเพราะว่าหวังว่าจะนำไปสู่การปรับโครงสร้างการเปลี่ยนและการยกเครื่องมาเลเซียแอร์ไลน์ใหม่ทั้งหมดเพื่อที่จะเสริมสร้างสถานะทางการเงินถึงกับมีการบอกว่าอาจจะต้องอาจจะต้องถึงกับเปลี่ยนชื่อไปเลยนะคะเพื่อที่จะเสริมอัตลักษณ์และลบภาพความทรงจำที่ผู้คนไม่ค่อยจะมั่นใจเกี่ยวกับมาเลเซียแอร์ไลน์ค่ะ นอกจากแผนการต่างๆของรัฐบาลนะคะขณะนี้ที่ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์เข้าไปใหญ่ก็คือภาพที่ส่งกันในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะดูนะคะที่นั่งนี่ว่างเลยแทบจะไม่มีคนขึ้นบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ถึงแม้ครอบครัวนี้จะบอกว่าได้รับการบริการการดูแลอย่างดีแต่ภาพที่ไม่มีผู้โดยสารคนอื่นๆอยู่ก็คงจะไม่ได้สร้างความมั่นใจเพิ่มเติมนะคะ นอกจากภาพนี้ก็มีอีกคนหนึ่งทวิตว่าเครื่องใกล้จะออกแล้วหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เครื่องจะออกปรากฏว่าไม่มีผู้โดยสารเข้าคิวอยู่ที่เคาน์เตอร์ของมาเลเซียแอร์ไลน์เลยนะคะ และอีกภาพหนึ่งค่ะที่เห็นเครื่องบินโหรงเหรงมากมีผู้โดยสารเพียงคนเดียวที่อยู่ในเครื่องบินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ภาพเหล่านี้กำลังส่งผ่านกันอย่างหนักนะคะในโลกโซเชียลมีเดียก็คงจะต้องเป็นการบ้านเป็นโจทย์ใหญ่ๆเลยค่ะสำหรับมาเลเซียแอร์ไลน์ว่าจะเดินหน้าเรียกความเชื่อมั่นอย่างไรค่ะ